สวัสดีเจ้า เนย ภัทรนันท์ อุปชัยเจ้า เป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
บอกเป้าหมายของรายการ เอ เอฟ ซี Women Asian Cup หน่อยครับ
เป้าหมายในรายการนี้ก็อยากจะช่วยทีมให้ได้นักที่สุด แล้วก็ยิงประตูให้ได้นักที่สุดค่ะ
ฝากให้กำลังใจแล้วก็ บอกแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์เราหน่อยครับ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวเจียงใหม่ทุกคนนะคะ อยากให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลหญิงในสนาม แล้วก็ สามารถเข้ามาเชียร์ได้ที่สนามสมโภชเจ็ดร้อย ปีเจ้า นัดแรกนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย จะพบกับ ทีมชาติติมอร์เลสเตในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเก้า จะเจอทีมชาติอิรัก และวันที่ สอง จะเจอทีมชาติมองโกเลีย และนัดสุดท้ายวันที่ ห้า นะคะ เจอทีมชาติอินเดีย ยังไงก็ฝากฝากแฟนบอล ชาวเหนือทุกคนเข้ามาชมมาเชียร์ได้ที่สนามสมโภชเจ็ดร้อย ปีค่ะ ค่ะ ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาชมได้ที่สนามก็สามารถผ่านดูถ่ายทอดสดได้ที่ YouTube Changsuek แล้วก็ Facebook Thai Women Football กันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกหนูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ